วันนี้หยงก็จะมาสอน เออทำทำเดี๋ยวหยงจะมาทำมาสอนทำฉากเขียวหรือว่า T screen แบบกาชาไลท์กับกาชาขับนะฮะ ก็จะง่ายๆนะฮะ ก่อนอื่นคุณก็แค่เข้าไปที่กาชาไลท์นะฮะ กาชา กาชาไลท์หรือกาชาขับนะฮะ ก็เข้าไปเลยนะฮะ เข้าไปเอาฉากเขียวนั่นเอง ซึ่งฉากในกาชาไลท์มันจะมีฉากเขียวด้วย ก็ให้เลือกอันนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าก่อนนะ อ่ะ พอเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนี่คือตัวละครของเรา เดี๋ยวหยงขอทำให้มันเป็นชุดที่หยงต้องการก่อนนะฮะ ต้องการเป็นชุดแบบชุดน่ารักอะฮะ ไม่เอาดีกว่าชุดปกติหยงต้องการชุดปกติของหยงมาสคอตหยงเอง ต้องเอาแบบนี้ โอเค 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 อันนี้ทุกคนพอเราพอเราแต่งเสร็จคนรู้วิธีการทำมาสเลย ก็คือทำง่ายมากเลยสำหรับหยงสำหรับคนอื่นอาจจะทำยากนะแต่ว่าของเราง่ายสุดๆไปเลยนะเอิ่มเอาอันนี้ดีกว่าก็อันนี้ไปเรียบร้อยนะชอบเลือกสีสีสีผมกับสีกระโปรงกับสีรองเท้าปิดรองเท้าผิดใช่ไหมเป็นสีแบบนี้นะฮะส่วนการวาดรูปมาร์ทหยงก็ง่ายๆสีก็แบบหยงก็รู้ด้วยโอเคนะพอเราเนี่ยได้มาแล้วนะเดี๋ยวขอปรับนิดนึงก่อนนี่ก็จะได้มาเรียบร้อยแล้วนะปรับนิดนึงให้เราไปเลือกฉากเขียวให้เราไปเลือกฉากเขียวแบบนี้นะฮะก็จะอ่ะพอคนเข้าปกติก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนี่ให้เราเลือกฉากเขียวนะมันคือฉากตรงนี้ อืม แล้วเอาวางตัวละครเข้าไป เพิ่มขนาดด้วย intro ปัจจุบันของเราเนี่ย ก็จะใช้ฉากเขียวด้วยนะ ก็จะปรับตัวละครให้มันสูงใหญ่ ไปให้ได้นะ อ่ะ รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมหยงอ่ะ ถึงแบบมีไอ้นี่ติดอยู่บนข้างบนหัว เพราะว่าบางทีมันถ่ายเร็วเกิน แล้วมันถ่ายไม่ทัน โอเคไหมไอ้พวก อ๋อ ไม่เรียกไอ้พวกดีกว่า คนที่แบบ เออ มันไม่สวยให้กดตรงนั้น เออ ก็เข้าใจกันหน่อยนะ อืม พอเราได้ฉากเขียวมาเรียบร้อยใช่ไหม เราได้ฉากเขียวมาแล้ว แล้วก็ กดออกไป ข้างนอก กดออกไปนะ พอเราได้ฉากเขียวที่เราต้องการมาทั้งหมดแล้วใช่ไหมอ่ะ อันนี้สมมตินะ ปี หยงได้ฉากเขียวที่หยงต้องการเรียบร้อยแล้วนะ หยงก็แค่เข้าไปที่ KineMaster แอปตัดต่อที่ง่ายที่สุดในสามโลก อือหือ โอเคนะ กดเข้าไป อ่า เราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเข้า KineMaster นะ KineMaster ก็เป็นแอปตัดต่อที่หยงชอบมาก แล้วก็ตัดต่อโคตรง่ายเลย โคตรง่ายจริงๆ โอ้ เล็บ เล็บคลิก โอเค โอเค เดี๋ยวเราขอเก็บเล็บแป๊บนึงนะ ท่านผู้ชม โอเค กดสร้างใหม่เลยนะฮะ ก็คือสร้างโปรเจกต์ใหม่ ก็จะ มันก็จะพาไปหน้านะคะ อ่ะ เรา หยงก็จะมาอธิบายส่วนตัวนี้ด้วยดีกว่า ตรงแบบ ตรง ตรงที่มันเป็นแนวตั้งอันเนี้ย แล้วเราทำคลิปสั้น มันก็จะเป็นแบบ เอ่อ YouTube Short นะ โอเค แต่หยงขอเป็น อันแนวนอนนะ อ่า เป็นแบบกาชาเลยนะฮะ อ่า พอเราเข้ามาอย่างนี้นะ ไปที่ screenshot เลย เราเลือกอันที่เราต้องการเลยนะ โอ้โอ้โอ้เราลืมเอา อ๋อเราลืมเราเราข้ามขั้นไป อ่าแล้วคุณก็หาฉากข้างหลังเลยนะว่าคุณอยากได้ฉากข้างหลังของกาชาคุณเป็นตัวละครของคุณคืออะไร ฉาก intro ของหยงใช้เป็นอันนี้นะ แต่ว่าคราวนี้หยงจะใช้เป็นอันนี้ พอเราได้ฉากมาแบบนี้แล้วใช่ไหม ให้กดที่ layer แล้ว แล้วก็กด media อ่าแล้วก็เอาภาพที่เราต้องการมา อืมนี่แล้วก็ทำให้มันเต็มจอเลย แต่ว่าถ้าอยากให้มันเป็นแบบอยู่ตรงตรงด้านขวานะเราก็จะเอามาอยู่ด้านขวาอย่างนี้มันจะอยู่ด้านขวา อันนี้ก็จะอยู่ด้านซ้ายนะ โอเคโอเคโอเค หยงขอให้มันอยู่ด้านขวานะนะ แล้วก็กดที่โคมาเค อันนี้นะฮะ ทีสกรีน แล้วก็กดเปิดนะฮะ กดเปิด กดเปิดเรียบร้อย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ มันก็จะเนียนกับฉากข้างหลังก็คือชีสกรีน ก็ ดูสิ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ง่ายมากๆเลยนะฮะ อ่ะ ใครอยากใส่เพลงใส่อะไรก็ เออ ก็ ก็ เออ ไปดู ไปดูวิธีตัด วิธีตัดต่อคลิปวิธีตัดต่อของหยงที่ทำไว้นานแล้วตั้งแต่ช่องยังเน่าๆอยู่อ่ะ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคลิปนั้นอ่ะ ก็คือคลิปนั้นอ่ะ คน ที่หยงไปดูล่าสุดนะ ไม่มีใครกด dislike เลย จริง ก็คือ ก็คือแบบเราใส่เพลงใส่นู่นใส่นี่เราก็จะอธิบายในคลิปนั้นนะ โอเค ก็มีประมาณนี้นั่นเองนะหยงก็จะมาสอนนะฮะ ก็คือง่ายมากๆเลยนะ ทุกคนอ่ะจะเห็นแต่คนที่แบบ เออเป็นรูปคนแล้วก็เป็นแบบใส่ทีสกรีนใช่ไหม อืมอันนั้นอ่ะ ใช้อีก ใช้อีกวิธีหนึ่งนะ อันนั้นใช้อีกวิธีหนึ่ง แต่ว่าอันเนี้ยไม่ต้องปรับอะไรเลยนะ แค่กดเปิดโคมาเคเนี่ย ก็ได้แล้วนะคะ นี่ ก็คือมันจะเนียนเลยนะว่าแบบเออเนี่ย แต่เงาอ่ะ มันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะคะ เงาก็จะไม่ค่อยเนียนนะ แนะนำหยงขอให้ปิดเงานะคะ เพราะหยงลืมปิดเงา เฮ้ยหยงลืมปิดเงา <laughs> ลองลืมปิดเงา มันยังมีเงาอยู่ โอเค การสอนวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับใครที่มีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์นะฮะ กดติดตามด้วย ก็ เออ ก็มาสอนแค่นี้นะฮะ บาย